สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเนม ผมจะมาเล่านิทานให้ฟังครับ The Mother Crab and Her Son. One day a mother crab asked her son, "Why do you walk in a crooked line, my child? You should walk in a straight line." The young crab replied, "So show me, mother, and I will follow." The mother failed to do what she asked of her son and never spoke of it again. Moral of the story: Example is more powerful than precept. นิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปู วันหนึ่ง <coughs> แม่ปูถามลูกปูว่าทำไมลูกถึงเดินเบี้ยวล่ะ ลูกควรจะเดินตรงๆนะ ลูกปูตอบว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำให้ผมดูสิครับแม่ แล้วผมจะทำตาม แม่ปูไม่อาจทำตามที่บอกให้ลูกปูทำได้ และหลังจากนั้นก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างให้ผลดีกว่าการสั่งสอนเพียงอย่างเดียว <coughs> คำศัพท์น่ารู้ vocabulary crab ปู crooked เบี้ยว straight ตรง follow ทำตาม example ตัวอย่าง precept การสั่งสอน fail ล้มเหลว
เออ very good, a good boy.
<laughs> ฝรั่งเดิม
ขอบคุณครับนี่
ขอบคุณครับ